ของขลังเสริมรวย
สาริกาลิ้นทอง ของขลังที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้าแห่บูชา เพราะเชื่อว่าหากใครท่องคาถานี้ก่อนออกจากบ้าน พูดอะไรก็มีเสน่ห์มีแต่คนเชื่อถือ โชคลาภบังเกิด ค้าขายดี ตามความเชื่อของโบราณนั้น สาริกาก็คือนกชนิดหนึ่งที่มีเสียงไพเราะ และจะส่งเสียงได้ไพเราะที่สุดในช่วงหาคู่ค่ะ ดังนั้นเชื่อกันว่า หากใครมีสาริกาลิ้นทองไว้ติดตัว จะไปเจรจาการงานใดๆกับใคร ก็จะประสบผลสำเร็จทุกประการ คาถาสาริกาลิ้นทอง คือ พุทธาอเนนามลิยาสุสังคะเยมิ พุทธาอิลิมลิยะสุสังคะเยมิ พุทธาอิลปโย เคมคุณะ ปักเขสเมมมิ อุณาโลมาปันนะวิชายเต คาถานี้ใช้สวดภาวนาหากต้องการให้คนรักใคร่พูดจามีเสน่ห์ ตอนท่องถึงคำว่ามิ ก็ให้แตะที่ลิ้นด้วยทุกครั้ง แล้วจะประสบความสำเร็จค่ะ
ของขลังเสริมรวย